ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณหมูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับมาแปลกหน่อยปกตินี่จะเจอเสี่ยหมูนี่ต้องไปเจอในช่วงการเดินทางออกทริปนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวขับรถยนต์ไปเที่ยวกัน
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องพึ่งเขา นะครับเพราะว่าวันนี้ในช่วงของรถดีรถเด่นเนี่ย
<laughs>
ปกติเราพาไปดูผู้ประกอบการรถยนต์มือ2ไปดูเทรนด์ของตลาดรถยนต์มือ2นะครับรถยนต์มือ2ราคาดีสภาพสวยๆแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกว่ากระแส
อือฮึ
รถของบอกว่ารถยุค 90 กำลังมาแล้วก็ราคาในตลาดมือสองนี่ต้องบอกว่ามีราคาที่สูงขึ้นก็เป็นตามปกตินะ
ครับ อ๋อ
เพราะมีความต้องการ
อืม
คนต้องการเยอะขึ้นราคามันก็สูงขึ้น
อืม อืม อันนี้ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องการราคาซื้อขายอะไรมันเท่าไหร่ผมก็เดี๋ยวต้องมา ให้อาจารย์แนะนำละ
วันนี้เขาคนมีตังค์
ไม่ใช่อย่างนั้น
ซื้อแบบว่าเอาว่าชอบก็ซื้อ
ไม่ใช
นะครับ
่
แต่ว่าพูดถึงต้องบอกว่ารถในยุค 90 ยุค
ครับ
90 นี่ต้องย้อนไปสมัยเรา เรียนม.ปลายเนอะ
มปลายมปลาย
นะ
ใช่
สัก10ช่วงอายุสัก17 18ไปถึงช่วงประมาณ20อะ
ใช่ใช่
ม.ปลายไปถึง
เพราะรุ่นนั้นเราเริ่มขับรถก็15ก็ขับรถละ
เนอะ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าแล้ว พฤติกรรมของคนที่ขับรถบนท้องถนนมันต้องบอกว่าผมว่ามีน้ำใจกว่านี้ นะ
<laughs> อย่าไปอย่างนั้นเลย
เขามีน้ำใจกว่านี้เขามีระเบียบกว่านี้
<laughs> ฮะ ฮะ
ก็เรียกว่าประสบการณ์ก็ต้องค่อยๆเก็บกันไป
ใช่
ต้องบอกว่ายุคนั้นนี่เอารถต้องบอกว่า พูดถึงรถที่คุณนึกถึงคุณจะนึกถึงอะไร
ยังไงอาจารย์
ในยุคที่เราอยู่ในช่วงอายุประมาณสัก10กว่าๆถึง20เนี่ย
อือฮึ
ผมนี่นึกถึงอย่างแรกผมจะนึกถึง Honda Civic 3 ประตู
อ๋อ
ใช่ไหม
โอ้จริงจริงจริงโอ้โหช่วงนั้นใครขับสามประตูนี่ก็ถือว่าโอ้โห
เนอะ เท่มากอะ วัยรุ่นสุดๆแล้วก็บรรดารถที่อยู่ในสนามแข่งรถที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตก็ใช้ Honda Civic 3 ประตูเยอะ
ใช่ อือฮึ อือฮึ ใช่ครับมันเป็นรถที่น้ำหนักเบาด้วยแล้วขับสนุกด้วยแล้วก็เหมาะกับการที่เราเอาไป ออกกำลังกายกับมันหน่อย
นี่
อ่า
นะ Civic 3 ประตูก็จะมีทั้งแบบที่ขายในบ้านเราก็จะเห็นเป็นตัวมนๆหน่อยแต่ถ้าอยู่ในสนามแข่งบางทีก็เห็นที่เขานำเข้ามาก็เป็นที่บอกว่าเป็นตัวเตารีด
ฮะ อือฮึ
ที่เป็น3ประตูที่หลังคาเป็นเตารีดแบบนั้นถ้าเป็น Toyota ช่วงนั้นต้องอะไรอ่ะ MR2 เหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่เครื่องวางกลางโอ้โหเว้ย แล้วเป็นยุคแรกๆของเครื่องวางกลางว่าก็ว่าได้นะผมว่าแล้วมันเป็นรถที่
เนอะ
balance จานก็เคยขับอยู่
นิดหนึ่งนิดนึง
นะอธิบายลำบากแต่ว่ามันสนุกจริงๆรถยุคนั้นน่ะ
นิดนึงนิดนึง เครื่องวางกลางนี่อาจจะต้องบอกว่าไม่ได้เน้นแบบแรงเยอะ
ฮะ
แต่ว่ามีเท่าไหร่ใช้ได้หมดเพราะเครื่องวางกลาง
ครับ
balance มันจะดีนะครับ
ใช่
balance น้ำหนักแล้วจะดี
ครับ
อีกคันหนึ่งนี่ไม่พูดถึงไม่ได้ช่วงนั้นถ้าพูดถึงก็ต้องเป็น7
อืม
RX7 เลยนะ
ใช่อันนี้ตอนนั้นผมจำได้เลยมองเคิร์มเลยหูย
โห
คันนี้
สมัยก่อนนี่ใครขับ RX7 นี่ถือว่าหล่อมากอะ
สุดยอด
นะ โรตารี่นี่เสียงเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นในช่วงยุคทองนะผมว่าเป็นยุคทองของ คนที่ชื่นชอบรถนะครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่ามันมีความต้องการกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือด้วยเหตุผลหนึ่งนะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยต้องบอกว่าผมว่า มันถึงเวลาคนที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยอย่างผมกับหมูเนี่ย ช่วงนั้นก็ยังเรียนหนังสืออยู่ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลามันล่วงเลยมาเริ่มมีอาชีพการงานที่มั่นคง
ครับ
ก็อยากจะต้องบอกว่าผมว่าส่วนใหญ่อะตอบสนองความต้องการของตัวเองตอนเด็กแหละ
ใช่
ตอนนั้นเป็นเด็กมันไม่มีสตุ้งสตังค์จะซื้อ
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากจะมีสักคันหนึ่งย้อนนึกถึงกลับมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้ ชวนหมูมาเพราะว่า อีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งซึ่งต้องบอกว่ากำลังเป็นต้องบอกว่าที่นิยม นะครับแล้วก็ทำให้ผมนึกย้อนไปถึงในสมัยนั้นก็คือเจ้า Honda Integra ที่จอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะ
อือฮึ
Honda Integra นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ ออกแนวเป็นต้องบอกเป็นรถสปอร์ตญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับ เป็นรถที่ตอนสมัยนั้นผมเห็นปุ๊บนะ ชาตินี้ไม่ได้ขับแน่นอน
ทำไมอ่ะ
มันสวยมันแพงผมโอ้โหเราเป็นเด็กน้อยนะแล้วก็โอ้โห
โอ้ตอนนั้นใหม่ๆเข้ามานี่น่าจะมีผมว่า หลายล้านอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่โอ้โห
แล้วก็หาดูได้น้อยนะ
ใช่
นับคนได้เลยอ่ะใครขับอินเทก้าเนี่ย
ใช่ครับเพราะทางฮอนด้ารู้สึกจะไม่ได้นำเข้ามา
ใช่นะครับก็ต้องเอามีต้องบอกว่าสั่งเอาเข้ามาจากญี่ปุ่นเองเลย
อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็พูดถึง Honda Integra เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเอาคร่าวๆนะย้อนไปอย่างนี้ว่า Integra เนี่ยก็มีมาแล้ว4 เจนด้วยกันนะครับในยุคของเจนแรกเจนที่2เจนที่3แล้วก็จะหายไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาโผล่ขึ้นมาอีกทีก็อยู่ประมาณช่วงปี 2002 ในตัวช่วง 2002 เนี่ยในช่วงสุดท้ายที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้ารหัส DC5 ตัวนี้แหละ ต้องบอกว่า Honda นี่ทำรถน้ำหนักเบา
อือฮึ
เครื่องเบาแต่แรงแรงม้าเยอะ
ใช่โอ้โหขับสนุกมาก ใช่
DC5 นี่มีกี่แบบ มี Type
หมายความว่าโมเดลมันใช่ไหม
R
หลักๆผมก็เห็นมีแต่ Type R Type S
เนอะ ใช่ไหม
ใช่
Type R กับ Type S ต่างกันไงอะหมู
เครื่องมันไม่เหมือนกัน Type R เป็นเขาเรียกว่าเครื่อง K20A ฝาแดง
20K 20A ฝาแดง
ตัว Type S มันเหมือนเป็นรถเกียร์ออโต้ฝาดำ
อ๋อเพราะฉะนั้นต่างกันก็คือเรื่องของเครื่อง
อ่า ใช่
คือความจุขนาดเครื่องยนต์น่าจะพอๆกันแต่ว่าต่างกันเรื่องของการจูน
พอๆกัน ใช่
อันที่2ก็ต่างกันเรื่องของระบบส่งกำลัง
ใช่
ระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้
ใช่
แปลว่าอย่างนี้ถ้าฟังอย่างนี้ปุ๊บผมฟังอย่างนี้ปุ๊บแปลว่า Type R ต้องแรงกว่า
สนุกกว่าดีกว่า
โอเค
นะสำหรับคนที่ชอบเล่นกับรถเกียร์ manual 6 speed
อืม อืม
อัตราทดของมันเนี่ยโหขับสนุกมาก
อืม แล้ว balance ของรถเป็นยังไง
ผมชอบมันตรงที่ เครื่องยนต์
อืม
อย่างจานรู้อยู่ K20A เนี่ยมันเป็นรถที่ต้องเล่นรอบ
ครับ
มันจะไม่เหมือนรถเทอร์โบ
อืม เรียกว่าไม่ใช่แบบว่าอัดเข้าไปไม่
อ่า
ประเภทแบบลากรอบป๊าดได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำงานรอบสูงๆตลอด
ใช่ ใช่ ใช่คือคน บางคนเขาบอกว่ารถยี่ห้อนี้มันหน้าไว
อืม
ขับแล้วมันชกปึ๊บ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 
อืม
แต่ผมดันชอบ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มันเสียว
นี่คนละเรื่องแล้วผมว่านี่เป็นความชอบส่วนตัว
อ่าใช่นี่ไงนี่คือ
เสน่ห์ของมัน
เสน่ห์ของมันสำหรับผมนะ
เออ
เออแต่ผมเห็นคนเขาบอกว่าเฮ้ยรถมันชกมันขับยากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบรถสไตล์นี้
ใช่
เหมือนกับที่เราบอกเลยว่ารถนี่มันต้องแล้วแต่รสนิยมของแล้วแต่ละคน
ใช่ ครับ
นะครับทีนี้ต้องบอกว่าในเมื่อฟัง character แบบนี้ปุ๊บเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของการต้องพูดถึงย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของการ restore หน่อย
อือฮึ
restore คืออะไรอ่ะ
ผมก็ให้ คำจำกัดความมันไม่ถูกนะเพราะ
เออ
restore ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนบอกเอารถเก่ามา restore คือทำให้มัน standard
กลับมาทำเหมือนเดิม
เปลี่ยนอะไรหมดเลยให้มัน standard
ครับ
ให้มัน พร้อมใช้งาน
อืม
แต่ restore ของผมเนี่ย เอารถเก่ามา แล้วก็ทำให้มันปัจจุบันที่สุด
คือไม่ได้เอากลับไปทำ standard
ใช่
สมมติว่าปัจจุบันเนี่ยรถมายังไงปุ๊บมีสภาพเป็นยังไง
ใช่
ทำสภาพปัจจุบันให้สมบูรณ์
ใช่
ถูกไหม
สมบูรณ์ด้วยแล้วก็มีเทคโนโลยีของยุคปัจจุบันด้วยใส่เข้าไปด้วย
เอาว่าแยกอย่างนี้เท่ากับว่าแยกเป็น แล้วแต่ละประเภทของแต่ละคนชอบ
ใช่
แล้วแต่กำลัง
ใช่ แล้วแต่ความชอบดีกว่ากำลังผมว่าค่าใช้จ่ายผม
เออ ไม่หนีกันมาก
เคยคำนวณดูดีเออ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะแยกได้ประเภทหนึ่งคือเอาไปทำไปให้เป็น original เลย
ใช่
เครื่องเดิมล้อเดิมเบาะเดิมทุกอย่างพยายาม keep ให้เดิมที่สุด
ใช่ใช่ สาย ไฟเดิมๆฮะ
กับอีกอันหนึ่งคือแบบสไตล์ของที่คุณกำลังพูดถึงก็คือว่า
ครับ
ทำให้มัน สมบูรณ์แบบปัจจุบัน
อ่าใช่
คือไม่
ไม่ใช่ modify นะ
คือสมบูรณ์ในแบบปัจจุบันแต่ไม่ต้องไปรื้อแบบโอ้ต้องกลับไปเป็นเดิมไม่ต้อง
อ่า อ่า ใช่ไม่ต้องไปหาน็อต ผลิตในปีเดิมไม่ต้อง
เอาแค่ว่าได้สภาพนี้มาเนี่ยนี่คือสมบูรณ์แล้ว
ครับ ใช่
นะแหมคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ากำลังสนุกเลยนะครับเพราะนั้น นิยามของแต่ละคนไม่เหมือนกันรถเดิมนะครับอย่างที่หมูบอกมีแบบว่าเดิม original โรงงานเลยหรือจะ restore ให้แบบว่าเดิมในสภาพปัจจุบันที่เราได้มีมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาลงลึกกันว่าเฮ้ย
อือฮึ
restore เนี่ยอะไรทำยังไงคนบอกเฮ้ยทำ restore เครื่องทำอะไรภายในมีอะไรบ้างภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วควรจะทำยังไงมีคำแนะนำอะไรบ้างไว้ติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้าครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ e-Power ครับ นี่เป็นตัวที่นิสสันใช้เรียกระบบขับเคลื่อน ซึ่งอยู่ในรถยนต์ Nissan Kicks ซึ่ง Nissan Kicks เนี่ยผมบอกตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้ว เคยพาคุณผู้ชมไปเดินดูตอนที่เขาเปิดตัว ตอนนั้นยังไม่ได้ขับ ก็ต้องบอกว่าทบทวนกันหน่อย ผมบอกว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบใน Nissan Kicks เนี่ยหนึ่งเรื่องราคาครับ เพราะว่าราคาตัวเริ่มต้นก็คือ 889,000 บาท ก็ได้เทคโนโลยี e-power มาแล้ว เขามี 4 รุ่นย่อยด้วยกัน มาจนถึงตัวท็อปที่เรานั่งกันอยู่วันนี้ 149,000 บาท แต่ยังไม่สุดนะ เพราะวันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ย199,000 บาท เพราะเขามีชุดแต่งใส่เข้ามาอีก 50,000 บาท มีเฉพาะ 500 คันเท่านั้นนะครับที่จะมีชุดแต่งพิเศษนี้ ก็เป็นเรื่องราคาที่ผมประทับใจ อย่างที่ 2 ครับ ผมเคยเข้าไปนั่งในห้องโดยสารทางด้านหลัง แล้วก็บอกว่านี่เป็นรถในสไตล์ต้องบอกว่าเหมือน crossover นะ crossover ที่ผมว่าเบาะโดยสารด้านหลัง นั่งได้ไม่อึดอัดพื้นที่เหนือศีรษะโอเค พื้นที่วางเท้าโอเค อย่างที่ 3 ที่ผมชมเขาก็คือเรื่องของการดีไซน์ ท้ายที่สุดคือความน่าสนใจของตัวระบบที่เรียกว่า e-power แต่ว่าวันนี้เราจะลองกัน ตัวของ e-power e-power คือ รถ Nissan Kicks คันนี้มันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เพียงแต่ว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องชาร์จไฟ มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ได้กำลังมาจากตัวเครื่องยนต์ ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเป็นเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ส่งกำลังฟังดีๆนะ ไม่ได้ปั่นไฟอย่างเดียว มันเริ่มต้นจากเครื่องครับ ตั้งต้นที่เครื่องยนต์ผ่านไปตรงกลาง ก็มีการแปลงกำลังของเครื่องยนต์ไปเป็นไฟฟ้าเก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่ก็จะส่งไฟฟ้าไปที่มอเตอร์ มอเตอร์ขับเคลื่อนรถ อันนี้ option ที่1 option ที่ 2 ผมกดคันเร่งกระแทกกดเนี่ยพวดเครื่องยนต์สร้างกำลังไปที่ตรงกลางครับกำลังส่วนหนึ่งเหมือน option แรกส่งไฟฟ้าไปที่แบตเตอรี่เก็บไว้ที่แบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่เอาไฟเนี่ยไปขับเคลื่อนมอเตอร์ แต่ตรงทางแยกตรงกลางเนี่ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งคือแปลงเลยเครื่องยนต์ส่งกำลังไปแล้วแปลงเป็นกระแสไฟยิงตรงไปที่มอเตอร์ ช่วยกัน 2 แรง เพราะว่าผมกดคันเร่งแรงๆ ผมสั่งให้เขาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ หรือแม้แต่กระทั่งผมปรับ drive mode โหมดการขับขี่ไปอยู่ที่โหมด S S ทั่วไปเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันว่ามันคือ sport mode แต่ S ของ Nissan Kicks เนี่ยเขาเรียกมันว่า Smart Mode ก็คือใช้ระบบอย่างที่เมื่อกี้ผมได้บอกไป เครื่องยนต์ทำงานทั้งบอกว่าทั้ง 2 ทางส่งกำลังไปทั้ง 2 ทาง ไฟฟ้าจากมอเตอร์ก็มาไฟฟ้าจากเครื่องยนต์ปั่นไปตรงกลางแล้วแปลงไปก็มา เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเนี่ยผมขับอยู่อย่างเนี้ยเครื่องยนต์ทำงานไหมไม่ทำครับดูจากไดอะแกรมดูจากชาร์ตเลยเครื่องยนต์ไม่ได้ทำเพราะอะไรเพราะว่าไฟในแบตเตอรี่มันเหลือเยอะประมาณสักเอาว่าอยู่ในช่วงถ้าอยู่ในช่วงประมาณสัก 30-80%น่ะได้บางคนบอกเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะชาร์จเต็มร้อยมันไม่เต็มร้อยหรอกเพราะว่าเมื่อไหร่พอไฟมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ่านว่าเฮ้ยเอาหน้าแกต้องส่งกำลังเอามาใช้กับการขับเคลื่อนแล้วนะเพราะจะได้ประหยัดน้ำมันเนี่ยแต่ตอนนี้ผมกดคันเร่งเร็วขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะหนักไปหน่อยเครื่องยนต์ก็ติดแต่เครื่องยนต์ไม่ได้ขับไปที่มอเตอร์นะเครื่องยนต์ติดเพื่อปั่นไฟเอากระแสไฟกลับไปเก็บไว้ในที่แบตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมนะสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามันทำให้รถคันนี้ถ้าจะพูดจริงๆก็คือขับ feeling แบบรถไฟฟ้าถามว่าทำไมขับ feeling แบบรถไฟฟ้าก็เพราะว่าไอ้มอเตอร์ตัวนี้มันคือมอเตอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในรถยนต์ Nissan Leaf Leaf ครับรถไฟฟ้า 100% ที่เสียบชาร์จไฟบ้านคือมอเตอร์ตัวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นคุณได้ขับเหมือนรถไฟฟ้าผมใช้อย่างนี้แล้วกันแม้กระทั่งที่ในขณะที่เครื่องมันติดอ่ะมันก็เป็น feeling ของการขับเคลื่อนของมอเตอร์มันไม่ใช่ขับโดยเครื่องยนต์ขับ feeling ของรถไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของไฟจะหมดไม่ต้องกังวลเรื่องของระยะทางจุดชาร์จไฟอะไรต่างๆไม่ต้องและเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถอีโคคาร์ของนิสสันนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรซึ่งอยู่ใน Nissan March Nissan Almera ใน Nissan Note นั่นแหละเขาก็เอามาตั้งใส่เข้าไว้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนให้นะอันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่า e-power แม้กระทั่งบอกว่าใกล้เคียงกับ Leaf นี่ผมบอกเลยนะหัวเกียร์นะครับใกล้เคียงกันแล้วก็มีระบบการทำงานของ ตัวคันเร่งถ้าใน Nissan Leaf เนี่ยเขาเรียก e-pedal แต่ใน Nissan Kicks เนี่ยเขาเรียก one pedal ก็คือปรับได้เลยสามารถที่จะปรับใช้เป็นโหมดการขับแบบที่เรียกว่าให้ใช้คันเร่งอย่างเดียวใน Smart Mode เนี่ยตอนนี้ผมกด Smart Mode ผมกดคันเร่งปื๊ดพอผมถอนเท้าจากคันเร่งแทบไม่ต้องเบรกครับนี่ไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่ามันแรงเบรกมันดึงให้เองเพราะอะไรเพราะเวลาทุกครั้งที่เราถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันมีแรงเฉื่อยเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีการแปลงกระแสไฟกลับเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ด้วยก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าคุณใช้งานอย่างคุ้นเคยแล้วผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็ขับสนุกนะเป็น รถที่ถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรักโลกรักสิ่งแวดล้อมก็ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นแหละแต่ว่าด้วยความที่มันยังไม่ได้เป็นรถไฟฟ้า 100% อ่ะเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าให้เราเรียนรู้ ผมว่าเรียนรู้สร้างความคุ้นเคยกับการที่ step ต่อไปก้าวต่อไปจะไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า 100% ก่อนดีกว่านะครับ อีกอย่างที่ชื่นชอบได้ขับแล้วชื่นชอบจริง ผมว่าความสนุกของการขับ Nissan Kicks รถคันนี้เนี่ยขับสนุกครับเข้าโค้งดีช่วงล่างเกาะถนนดีนะครับ handling พวงมาลัยดีเลยทีเดียว ลองเอาไปต้องบอกว่าเส้นที่มันคดเคี้ยวอย่างทางราชบุรีนะครับไปทางเขางูอะไรทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก็ขับสนุกใช้ได้นะแล้วถึงเวลานึกอยากจะกดคันเร่งเนี่ยกดปุ๊บ มาทันทีเลยเพราะอะไรเพราะว่า อย่าลืมเขาใช้มอเตอร์แบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของการใช้มอเตอร์เลยคือ อัตราเร่งหรือตัว torque เนี่ย กดปุ๊บมันตอบสนองมาทันทีเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ ถ้าจะรวมกับ3ข้อแรกที่เคยเจอ Nissan Kicks คือราคา ดีไซน์นะครับพื้นที่ห้องโดยสาร ผมว่าน่าจะต้องเพิ่มเรื่องของ e-power กับเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับเทคโนโลยีในที่นี้เนี่ยอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็น One Pedal ก็ดีหรือรวมไปถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆที่ใส่เข้ามาให้นะครับซึ่งถือว่ารถยนต์นิสสันในสมัยใหม่ๆเนี่ยเขาจะใส่พวกนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับตามคอนเซปต์ที่ต้องการยกให้เป็น Nissan Intelligent Mobility นั่นเองครับ Nissan Kicks e-Power นะครับต้องบอกว่าตัวนี้ 199,000 บาท ถ้าถือว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ชุดแต่งที่ complete แบบนี้เพิ่มตังค์ 50,000 บาท ซื้อเลยครับ เชื่อผมมีจำกัดแค่ 500 คันเท่านั้นเอง มันได้เรื่องของความสปอร์ต ได้เรื่องของอารมณ์ ต้องบอกว่าความเป็นวัยรุ่นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ถ้าเอาตัวเนื้อเขาจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 889,000 บาท มาจนถึงตัวท็อป 1,49,000 บาทเนี่ยสิ่งที่คุณได้แน่ๆเลยคือ 3 อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นครับ 1. ราคาดีครับ 2. ในเรื่องของดีไซน์ดี 3. ในเรื่องของห้องโดยสารที่ดีนะครับนี่คือองค์ประกอบของ Nissan Kicks คันนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของเทคโนโลยี e-power ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในตัวของเทคโนโลยี e-power ตัวนี้จัดได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คนที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ใครที่อยากใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยลองสร้างความคุ้นเคยกันกับ Kicks e-Power คันนี้ก่อนได้ เพราะมอเตอร์ชุดขับเคลื่อนนี่ใช่นะครับ แล้วก็เรื่องของหลักการทำงานต่างๆ ก็ใช่เพียงแต่คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องของระยะทางเรื่องของการชาร์จไฟ ในขณะนี้เครื่องติดอยู่นะครับ นะฮะคำว่าเครื่องติดอยู่นี่คือยังมีเรื่องของระบบการทำงานอยู่ แต่ว่าไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับ แต่จะได้ยินเสียงเนี่ยผมให้ฟัง เสียงเรื่องของการ generate เรื่องของพลังงานที่ใช้รถยังสตาร์ทเครื่องยังติดแอร์อยู่ เพราะนั้นนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำว่าคนที่อยากจะใช้เทคโนโลยีจริงๆ คนที่อยากจะมองไปถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจริงๆ แล้วก็เริ่มจากการใช้แบบนี้แล้วสามารถใช้เป็นรถคันเดียวได้ ถ้าคุณใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าวันนี้ คุณอาจจะต้องใช้เป็นรถคันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 ของบ้าน แต่ว่าใช้แบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าไปไหนก็สบายครับ เติมน้ำมันให้เครื่องปั่นชาร์จไฟเท่านั้นเองครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมกลับมาพบกับการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตในรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 ซึ่งสนามนี้ก็เดินทางมาถึงสนามที่ 2 และสนามที่ 3 แล้วนะครับ ถือได้ว่าการแข่งขันนั้นกำลังขับเคี่ยวกันอย่างมันเลยทีเดียว โดยสนามนี้จัดขึ้นที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์และสนามนี้ก็ยังอัดแน่นไปด้วยความมันทั้งหมด 4 รุ่นเหมือนเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios One Make Race Lady Cup Toyota Vios One Make Race Toyota Corolla Altis One Make Race และรุ่นสุดท้าย Toyota Hilux Revo One Make Race ครับ ครั้งนี้ยังมีการแข่งขันรุ่นพิเศษอีก 1 รุ่น นั่นคือการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race 2020 ครับ การแข่งขันเริ่มต้นด้วยรุ่น Toyota Executive Charity Race 2020 ซึ่งบรรดาเหล่าผู้บริหารของ Toyota และท่านเจ้าของผู้แทนจำหน่าย Toyota ซึ่งเป็นตัวแทนจากทั่วประเทศ มาทำการแข่งขันกันอย่างสุดมัน โดยการแข่งขันในรายการนี้ใช้รถแข่ง Hilux Revo รุ่น Double Cab Z Edition ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี โดยมีเงินรางวัลจำนวน 200,000 บาท และข้าวรัชมงคลจำนวน 4 ตัน ซึ่งจะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล 4 แห่งในจังหวัดบุรีรัมย์ได้แก่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ โรงพยาบาลบ้านด่าน โรงพยาบาลชำนิ และโรงพยาบาลแดนดง ซึ่งเป็นการสนับสนุนการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้สำหรับผู้ชนะก็ตกเป็นของมิสเตอร์มิจิโนบุซึงาตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
やっぱり、TMT のエグゼクティブ、あとディーラーの皆さん、ハイラックスが大好きなんですよね。だからやっぱりハイラックスの全部を知りたいということで、こういうレースを始めて。
ครับเราได้มีการจัดการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ โดยเริ่มครั้งแรกเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ทั้งนี้เพราะว่า Executive ของ Toyota ทุกคนรวมไปถึงผู้แทนจำหน่ายมีความชื่นชอบในรถ Hilux เป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็เลยอยากจะจัดให้มีการแข่งขันในรูปแบบนี้ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านได้มีโอกาสรู้จักกับ Hilux ทุกครบถ้วนนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเรารัก Hilux ครับ
มาถึงการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 สนามที่ 2 และ 3 เปิดฉากสนามกับนักแข่งสาวสวยทั้ง 12 คน ในรุ่น Vios One Make Race Lady Cup รุ่นของบรรดาสาวซิ่งทั้งหลายที่มีใจรักความเร็ว โดยแชมป์สนามที่ 2 ตกเป็นของกมลชนกบุญคร่ำหมายเลข 199 ตามมาด้วยสิริภาพรแยบยนต์หมายเลข 188 ในอันดับที่ 2 และสุดารัตน์พงษ์อายุกูล หมายเลข 155 มาเป็นลำดับที่ 3 ครับ ในสนามที่ 3 แข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม นักแข่งสาวสวยทั้ง 12 คนยังขับเคี่ยวกันอย่างสุดมัน และสุดท้ายแชมป์ในสนามนี้ก็ตกเป็นของรัชการวัชรเสถียรหมายเลข 125 ตามมาด้วยอนัควี ตั้งเนียนนาฏชัย หมายเลข 177 ในอันดับที่ 2 และกมลชนกบุญคร่ำแชมป์จากสนามที่แล้วเข้ามาในลำดับที่ 3 ส่วนดาราสาวมารีเบอร์เนอร์ หมายเลข 192 สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเข้ามาเป็นอันดับที่ 5 ขึ้นโพเดียมเป็นครั้งแรกด้วยครับ
มารีเบอร์เนอร์นะคะขับรถรุ่น Vios นะคะ หมายเลข 192 ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสนามที่สนุก แล้วก็เป็นสนามที่มาตรฐานระดับโลกนะคะ ก็เป็นสนามที่นักแข่งเก่งๆแล้วนักแข่งแบบเต็มตัวเนี่ยเขาก็มากันหมดเลยอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้มาก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มารีเบอร์เนอร์ค่ะ Vios Lady Cup นะคะ หมายเลข 192 ค่ะ
มาในรุ่นของ Vios One Make Race บ้างนะครับ เป็นรุ่นที่มีนักแข่งหน้าใหม่เข้าร่วมทำการแข่งขันมากที่สุด และเป็นรุ่นที่สูสีกันเหลือเกินสำหรับสนามที่ 2 แชมป์ได้แก่ภูริศไทยทองสุข ในขณะที่อันดับที่ 2 เป็นของอนันทรตั้งเนียนนาฏชัย หมายเลข 77 และอันดับที่ 3 เป็นของพิสารสารกุล หมายเลข 22 ครับ ในสนามที่ 3 ซึ่งแข่งกันวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคม แชมป์เปลี่ยนมือเป็นของอนันทรตั้งเนียนนาฏชัย หมายเลข 77 และอันดับที่ 2 เป็นของอรุณพงศ์ศรีฤทธิ์อันดับที่ 3 ได้แก่พิสารสาสกุลครับ มาต่อกันในรุ่นที่เป็นการแข่งขันของนักแข่งรุ่นใหญ่ครับ กับ Corolla Altis GR Sport One Make Race ซึ่งแชมป์สนามที่ 2 เป็นของธีรุตบุญอิดหมายเลข 7 โดยมีสุรศักดิ์ดาเกงตามมาเป็นอันดับที่ 2 และเพียวหงปานเข้าเป็นอันดับที่ 3 ครับ สำหรับสนามที่ 3 นั้น Toyota Corolla Altis GR Sport One Make Race ก็ยังขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันเลยทีเดียวนะครับ และแชมป์เป็นของทันชนกเจริญสุขวัฒนะ โดยมีสุรศักดิ์ดาเกงเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 และเคนทาโร่ชิบะเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ครับ
สวัสดีครับ กวาง AB Normal ครับผมอยู่ Toyota Racing Star Team นะครับผมก็วันนี้แข่งอยู่ในรุ่น Altis นะครับผมหมายเลข 77 ครับผมก็การเตรียมตัวนะครับผมก็มีการฝึกซ้อมมาหลายสนามนะครับผมสนามนี้ก็ที่บุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นการแข่ง race ที่ 2 และ race ที่ 3 ติดกันเลยนะครับผมก็มีการปรับแต่งรถหลายอย่างนะครับผมเพื่อให้เข้ากับตัวเราด้วยนะครับผมเพราะว่ารถปีนี้เนี่ยก็คือต้องทำความรู้จักกันใหม่เพราะว่าเป็น Altis รุ่นใหม่ที่เพิ่งใช้ในปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งตัวรถเองเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์แบบ sequential นะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างรถที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการขับวิธีการเซ็ตรถก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับผม
ปิดท้ายที่ไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันกับรถกระบะทางเรียบ Hilux Revo One Make Race เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี บทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่งกับช่วงล่างที่หนึบแน่น สมรรถนะที่แรงสุด โดยตำแหน่งแชมป์ในสนามนี้ตกเป็นของสมรมะปะแขหมายเลข 9 ตามด้วยเขมรัตน์คอนพุทธาและอันดับที่ 3 สุรศักดิ์ดาเก่งครับ ในสนามที่ 3 ก็ยังคงขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนมือในตำแหน่งแชมป์โดยผู้ที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งได้แก่เอกสิทธิ์นามแสงผา ตามมาด้วยเขมรัตน์ขอนพุทธาและชานนท์รจนาเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 ในสนามที่ 2 และ 3 ของปีนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์การแข่งขันแต่ละรุ่นยังคงดำเนินไปอย่างสนุกและลุ้นกันสุดมันเลยทีเดียวนะครับ ต้องติดตามกันแบบไม่พลาดนะครับ เพราะว่าสนามต่อไปสนามที่ 4 จะจัดขึ้นในวันที่ 13 และ 14 พฤศจิกายน ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดิม สนใจติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram YouTube Toyota Gazoo Racing Motorsport Thailand ครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ